ศญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงประเทศญี่ปุ่น เราก็รู้กันดีเลยว่าญี่ปุ่นนั้นมีชื่อเสียงมากในเรื่องของ vending machine นะคะ จะซื้อขายอะไรเนี่ยก็หยอดเหรียญซื้อทุกอย่างเลย แม้แต่ปูเป็นๆก็ขายกันทางเครื่องหยอดเหรียญ ชุดชั้นในมือสองก็ไปหยอดเหรียญซื้อล่าสุดเนี่ยนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้พัฒนาขายทองคำทางตู้หยอดเหรียญ เราเคยเห็นข่าวแบบนี้ที่ประเทศเยอรมนีมาแล้วนะคะ ทางฝั่งยุโรปนี่เราได้เห็นที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็คล้ายๆกันเลยหน้าตาของ ตู้ทองหยอดเหรียญเนี่ยก็เหมือนกับที่เราไปซื้อเครื่องดื่มนั่นแหละค่ะก็หยอดเหรียญเข้าไปแล้วก็ทองคำที่เขาขายเนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็นทองคำแท่งแล้วก็เป็นเหรียญก็มีนะคะยกตัวอย่างให้ดูอย่างถ้าหากว่าเราไปหยอดอยากจะได้เหรียญทองคำเล็กๆประมาณเจ็ดกรัมเนี่ยนะคะราคาก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะเขาทดลองเอามาใช้ในบางพื้นที่ปรากฏว่าลูกค้าตอบรับด้วยดีตอนนี้ก็เลยแพร่กระจายไปเกือบจะทั่วญี่ปุ่นแล้วตอนนี้ที่โตเกียวก็จะได้เห็นเยอะหน่อยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกวิวัฒนาการอีกขั้นหนึ่งของญี่ปุ่นที่ขายทุกอย่างด้วยเครื่องหยอดเหรียญค่ะ